มา ออกแล้ว ขณะนี้ชีสเลดี้เป็นตัวนำคู่กับสโน นี่ชีสเลดี้เป็นตัวนำสโนเป็นตัวที่สอง ทับทิมเงินที่สามมโนไม้ที่สี่โซทันเดอร์ที่ห้าต่อยมีมี่คุณสมเกียรติดวงลำพอง โค้งไปสามสโนเป็นตัวนำคู่ชีสเลดี้ทับทิมเงินเป็นตัวที่สามมโนไม้ที่สี่โซทันเดอร์ โซทันเดอร์ที่ห้าต่อยเป็นคุณสมเกียรติมีมี่และดวงลำพอง โค้งไปสิบอกทางตรง ชีสเลดี้เป็นตัวนำ นี่ชีสเลดี้เป็นตัวนำ ทับทิมเงินเป็นตัวที่สอง นี่ชีลี่เป็นตัวนำอยู่สโนเป็นตัวที่สอง นี่ชีเลดี้เป็นตัวนำโซทันเดอร์เริ่มแรงนอกมานี่โซทันเดอร์เป็นตัวนำ มา ออกแล้ว ขณะนี้ชีสเลดี้เป็นตัวนำคู่กับสโน นี่ชีสเลดี้เป็นตัวนำสโนเป็นตัวที่สอง ทับทิมเงินที่สามมโนไม้ที่สี่โซทันเดอร์ที่ห้าต่อยมีมี่คุณสมเกียรติดวงลำพอง โค้งไปสามสโนเป็นตัวนำคู่ชีสเลดี้ทับทิมเงินเป็นตัวที่สามมโนไม้ที่สี่โซทันเดอร์ โซทันเดอร์ที่ห้าต่อยเป็นคุณสมเกียรติมีมี่และดวงลำพอง โค้งไปสิบอกทางตรง ชีสเลดี้เป็นตัวนำนี่ชีสเลดี้เป็นตัวนำ ทับทิมเงินเป็นตัวที่สอง นี่ชีลี่เป็นตัวนำอยู่สโนเป็นตัวที่สอง นี่ชีเลดี้เป็นตัวนำโซทันเดอร์เริ่มแรงนอกมานี่โซทันเดอร์เป็นตัวนำ มา ออกแล้ว ขณะนี้ชีสเลดี้เป็นตัวนำคู่กับสโน นี่ชีสเลดี้เป็นตัวนำสโนเป็นตัวที่สอง ทับทิมเงินที่สามมโนไม้ที่สี่โซทันเดอร์ที่ห้าต่อยมีมี่คุณสมเกียรติดวงลำพอง โค้งไปสามสโนเป็นตัวนำคู่ชีสเลดี้ทับทิมเงินเป็นตัวที่สามมโนไม้ที่สี่โซทันเดอร์ โซทันเดอร์ที่ห้าต่อยเป็นคุณสมเกียรติมีมี่และดวงลำพอง โค้งไปสิบอกทางตรง ชีสเลดี้เป็นตัวนำ นี่ชีสเลดี้เป็นตัวนำ ทับทิมเงินเป็นตัวที่สอง นี่ชีลี่เป็นตัวนำอยู่สโนเป็นตัวที่สอง นี่ชีเลดี้เป็นตัวนำโซทันเดอร์เริ่มแรงนอกมานี่โซทันเดอร์เป็นตัวนำ